ชมสวนหย่อม สวนหย่อมหน้าบ้านคุณก็บ่จ่งดอกจ้ะ <laughs> เจ้ามีแต่ทำลายเบิด หากินยากแล้วผักกระถินน้อยโบราณน่ะ มีแต่สิแนวเอาหน่วยใหม่มันสิเตี้ยบ่ รึจั่งใด มันฝนดีหลายมันกูดเบิด ใบมันกูดมัน มีดอก มีต้นแคอยู่ในบ้านมันดี <laughs> ยายหมอนชอบไม่เหมือนคนอื่นเลย มันเป็นทางทิศตะวันตกแล้วนี่ ฟ้าแดงคือ อันนี้เป็นชายชลค่ะ ชายชล อันนี้เป็นนาง ก็บ่จ่งดอกจ้ะ <laughs> เจ้ามีแต่ทำลายเบิด หากินยากแล้วผักกระถินน้อยโบราณน่ะ มีแต่ นี่ทางทิศตะวัน มันเป็นทางทิศตะวันตกแล้วนี่ ฟ้าแดงคือ นี่ทางทิศตะวัน สิแนวเอาหน่วยใหม่มันสิเตี้ยบ่ รึจั่งใด มันฝนดีหลายมันกูดเบิด ใบมันกูดมัน ฟ้าคือแดงแต่เช้าแท้พี่น้อง บ่แม่นทางทิศตะวันออกเด้นี่ ทางทิศตะวันตก อนุรักษ์ไว้ โอ้ นกอะไรน่ะ มันอยู่ยอดมะม่วงน่ะ ทำไมมันบินสูงแท้ มีดอกแคด้วย มีดอกแคด้วย ดอกแคกำลังออกดอก ผู้ใดมักกินแกงส้มแน่จ้า สิแนวเอาหน่วยใหม่มันสิเตี้ยบ่ รึจั่งใด มันฝนดีหลายมันกูดเบิด ใบมันกูดมันอนุรักษ์ไว้ โอ้ นกอะไรน่ะ มันอยู่ยอดมะม่วงน่ะ ทำไมมันบินสูงแท้ ต้นสวยสวย มันไปแล้ว จึงเอาไว้ถ้าเอาแนวมันอยู่นี่ มันเป็นทางทิศตะวันตกแล้วนี่ ฟ้าแดงคือกล้วยยวนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายจ้า ชมสวนหย่อม สวนหย่อมหน้าบ้านคุณเฉด ผักกระถิน ยายหมอนเป็นคนมักกินผักกระถิน ก็เลยจ่งไว้ ผู้อื่นก็จะดูซิมันกำลังงอก มันจะเป็นไม้ป่าก้านดำไหม สวยดีค่ะ อันนี้ก็เป็นมะละกอ ทันได้ถึง 6 โมงเช้าอยู่ พี้ พี้ ทางทิศตะวันออกอยู่พี้ พี้ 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 มีแต่กระถินใหญ่ มีแต่ฝักใหญ่ๆ เอานะคะ สว่างแดนดินสกลนครค่ะ อันนี้มันเป็นทางทิศตะวันตก ทำไมฟ้า 5 6 7 ประมาณ 80 90 90 เซนนี่แหละ สีขาว ดอกกระดาษสีขาวค่ะ ยายหมอนค่ะ สวยไหมคะ ดอกกระดาษ ทันได้ถึง 6 โมงเช้าอยู่ พี้ พี้ ทางทิศตะวันออกอยู่พี้ พี้ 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 มันแดงเหมือนพระอาทิตย์จะตกดินเลย เนี่ย มันเกิด มันสวย วิธีแก้ยอดมะละกอหยิกงอ แนะนำแหน่เด้อ มีดอกแคด้วย มีดอกแคด้วย ดอกแคกำลังออกดอก ผู้ใดมักกินแกงส้มแน่จ้า ฝนสิหมดกำลังขึ้น ฝนมันเร่ง ฝนมันดีโพด ผักก็บ่จ่งดอกจ้ะ <laughs> เจ้ามีแต่ทำลายเบิด หากินยากแล้วผักกระถินน้อยโบราณน่ะ มีแต่สิแนวเอาหน่วยใหม่มันสิเตี้ยบ่ คือจั่งใด มันฝนดีหลายมันกูดเบิด ใบมันกูด มันสวย อันนี้เป็นบอนสีค่ะ บอนสี บอนสี สายพันธุ์ เอ๊ะ ทันได้ถึง 6 โมงเช้าอยู่ พี้ พี้ ทางทิศตะวันออกอยู่พี้ พี้ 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 อ้าว ชมแล้วก็ชมต่อไปเลยค่ะ ออก สวัสดีตอนเช้า รักไว้ โอ้ นกอะไรน่ะ มันอยู่ยอดมะม่วงน่ะ ทำไมมันบินสูงแท้ สีขาว ดอกกระดาษสีขาวค่ะ มันสวย มาเก็บดอกแคยายหมอนเด้อพุ้น เก็บดอก ห้า หก เจ็ด ประมาณ 80 90 90 เซนนี่ล่ะ มีพริกด้วย จึงเอาไว้ถ้าเอาแนวมันอยู่นี่ มันรักไว้ โอ้ นกอะไรน่ะ มันอยู่ยอดมะม่วงน่ะ ทำไมมันบินสูงแท้ ยายหมอนค่ะ สวยไหมคะ ดอกกระดาษ มาเก็บดอกแคยายหมอนเด้อพุ้น เก็บดอก แค่นี้นะคะ อันนี้เป็นกล้วยยวน กล้วยยวน กล้วยยวน กล้วย ชมสวนหย่อม สวนหย่อมหน้าบ้านคุณ ฟ้าคือแดงแต่เช้าแท้พี่น้อง บ่แม่นทางทิศตะวันออกเด้นี่ ทางทิศตะวันตก นะคะ สว่างแดนดินสกลนครค่ะ อันนี้มันเป็นทางทิศตะวันตก ทำไมฟ้าแม่ ทันได้ถึง 6 โมงเช้าอยู่ พี้ พี้ ทางทิศตะวันออกอยู่พี้ พี้ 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 ก็แค่ไปเฮ็ดแกงส้มจ้า พุ้นน่ะ ดอกแค ดอกแค พันธุ์เตี้ย เตี้ยจริงๆ ประมาณบ่ถึงเมตรจ้ะ ประมาณ พี้ พี้ตะวันออกจ้า เฉดผักกระถิน ยายหมอนเป็นคนมักกินผักกระถิน ก็เลยจ่งไว้ ผู้อื่นก็จะมาเก็บดอกแคยายหมอนเด้อพุ้น เก็บดอกแค